เป็นสั่นไหม สั่นให้ช่างเอเบิ่งว่ามันเป็นอิหยัง
อ๋อ
ว่าหัวฉีดมันพัง เลาถอดให้แล้วนะ อ่าว่ามันพัง
โอเคได้ รถสั่นเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
เคยซ่อมเคยหยังมาบ่ครับหัวฉีด
บ่ครับบ่ครับ
โอเค เดี๋ยวทำการเช็คให้
ครับผม
นั่งทางบนได้
ครับผม
อ่า ลูกค้านัดไว้นะครับ ก็คือ รถมีอาการสั่นนะครับ ลูกค้าอยากมาเช็คหัวฉีด อ่า เดี๋ยวจัดการให้นะครับ
อ่าครับผมหลังจากเอาความจับนะครับ หลังจากความจับแล้วก็ตรวจเช็คนะครับหัวสองนะครับ อ่า บวกศูนย์ สองจุดศูนย์เลยนะครับ นี่นะครับหัวสองครับ หัวหนึ่งสามสี่นี่ปกตินะครับติดลบอ่าถือว่าปกติแต่หัวสองมีหัวเดียวนะครับที่ว่า สองจุดหนึ่งอ่าผิดปกตินะครับเดี๋ยวจะไปเบื้องหน้ารถนะครับ ว่าจะจะชักสายน้ำมันไหลกลับบอกว่าตัวใดมันหัวสองมันจะไหลออกหลายบ่นะครับ มาเบิ่งความแตกต่างกันเลยครับ นี่ครับหัวหนึ่ง อ่าไหลกลับบ่ค่อยไหลนะครับทำนี่ถือว่าปกตินะครับ แต่ทำนี่ครับอ่า มาเบิ่งหัวสองบาน อ่านะครับไหลออกเลยนะครับ ไหลเป็นน้ำเลยนะครับ นี่แหละครับ เห็นในเครื่องสั่นนะครับแต่ลูกค้าก็จะเช็คเบิดทุกสี่หัวเลยนะครับ โอเคครับ
อ่าหลังจากที่ถอดออกมานะครับ ก็จะมาเช็ค การเก็บแรงดันการโยกนะครับ เช็คระยะโยกเบื้องต้น หัวนี้มีปัญหานะครับ ก็คือหัวที่สองนะครับ หัวฉีดไม่เก็บแรงดันนะครับ อ่า อ่าจะแจ้งลูกค้านะครับ เสียหนึ่งหัวนะครับ สำหรับ หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับ อ่ะ อ่านะครับสำหรับหัวฉีดนะครับ หัวนี้ที่มีปัญหานะครับ นี่ถอดอะไรข้างในออกมาแล้วนะครับ ชุดเก็บแรงดันนะครับ แผ่นเก็บแรงดันเสียนะครับนี่ เสียลักษณะแบบนี้นะครับ แตก แตกเสียนะครับ โอเค เดี๋ยวจะทำการ ซ่อมให้นะครับ ซ่อมขึ้นเครื่องเทสปรับระยะ อ่านะครับ เทสเซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหัวฉีดชุดนี้นะครับซ่อมไปสองหัวนะครับ เปลี่ยนตัวเก็บแรงดันแล้วก็เปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ โอเค ผลเทสออกมานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับอ่า ปรับน้ำมันให้ไหมทุกหัวนะครับรอบเดินเบารอบกลาง โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบเลยนะครับ เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดใหม่ ไป
อ่านะครับนี่คือน้ำยาฟรีปั๊มนะครับเมื่ออายุเนี่ยเปลี่ยนสี มันสีนี้ป่าวะ สีนี้เอาไป นะครับ น้ำยาฟรีปั๊ม เปิดนะครับเปลี่ยนแล้วก็สิล้างตัวเก่าออกให้เบิดนะครับก็สิเอ่อ แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไป เขาบอกถึงว่าจะอ่ะตัด อ่าสำหรับคันนี้ก็เซฟไปเรียบร้อยนะครับอ่าสองหัวฉีดไปหัวหนึ่งนะครับ หัวสองที่ว่ามันไหลกลับไหลนะครับก็จบไปที่เรียบร้อย อ่าถ้าไปสนใจนะครับบ่ว่าจะเป็นซ่อมหัวฉีดรถเก๋งรถแต่ว่ารถเก๋งนี่เขาบ่ได้ซ่อมนะครับรถเก๋งนี่เขาจะเปลี่ยนเลยอ่าสำหรับรถกระบะนี่เขาซ่อมได้อยู่อ่าร้านนัดอะไหล่ซิ่งครับผมตรงข้ามศูนย์ฮอนด้ารถเก๋งนะครับอ่าข้างตลาดเจริญศรี อ่าไปสนใจนะครับติดสอบติดต่อกันก็ได้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง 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 หก ห้า แล้วก็เป็นเพจ Facebook นะครับนัดอะไหล่ซิ่งอ่าติดต่อตามนี้เลยอ่าเดือนหน้าจะมีโปรนะครับโปรโปรแจ๋วๆเลยช่วงล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ